อ๋อไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรามีกระบวนการการคัดกรองคนอยู่แล้วนะครับที่สตมนะครับหรือสันติบาลก็มีการข่าวอยู่แล้ว
เน้นย้ำจุดไหนบ้าง
เราไม่ได้เฉพาะอิสราเอลเราทุกประเทศอยู่แล้ว
ท่านครับในการแจ้งเตือนการก่อวินาศกรรมครั้งนี้มันเป็นกลุ่มก่อการร้ายสากลหรือกลุ่มไหนอะครับท่าน
ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับซึ่งเราก็ทำทุกครั้งนะครับ การข่าวมาแจ้งเตือนหรือ warning มาแล้วก็ทำตลอดแม้แต่ภาคใต้มีการแจ้งเตือนหรือแม้แต่หน่วยราชการข้างเคียงไม่ว่าทหารก็ดีกรมการปกครองที่แจ้งเตือนเรามาแล้วก็ดำเนินการอยู่แล้วมันมีโปรโตคอลมันอยู่แล้วขั้นตอน
ทำไมถึงต้องเป็นช่วงปลายเดือนตุลามีการระบุวันด้วยอะครับท่าน
ก็คงจะเป็นวันสำคัญของแต่ละ ในพื้นที่เขานั้นนะครับครับ
นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีการเชื่อมโยงกับขบวนการ BRN วันสถาปนาสถาบันนายกครับ
ไม่ทราบมันไม่ทราบต้องไปถามเขา นะครับเพราะผมก็ทำมาตรการการป้องกันเหตุอยู่แล้วในระหว่างเดือนนี้มีเรื่องอะไรบ้างตรงกับวันอะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ
ผบ.มีการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงไหมครับว่าณเวลานี้จากการประเมินแล้วน่าจะมีบัญชีเสี่ยงอะไรเงี้ยครับ
อะไรนะ
กลุ่มเสี่ยงครับกลุ่มเสี่ยงที่คาดว่าจะนำมา
กลุ่มเสี่ยงมันอยู่ในบัญชีอยู่แล้วนะครับในกระบวนการการ
คาร์บอม
นั่นอยู่แล้ว
การข่าวที่แจ้งเตือนเป็นการข่าวภายในประเทศเราหรือว่าเราแจ้งเตือนต่างประเทศ
ก็ทั้งในและนอกประเทศนะครับ
แสดงว่าการข่าวในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยตรงกันไหมคะว่าจะมีการก่อเหตุ
อะไรนะ
แสดงว่าการข่าวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศของเราเนี่ยตรงกันใช่ไหมคะที่จะมีการ
คือก็อาจจะไม่ตรงกันเสมอไปนะครับอาจจะเป็นการแจ้งเตือนของเราภายในเองครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขามีการแจ้งมาไหมว่าอาจจะมี
ก็มีเขามีการแจ้งมาแต่ละ
ที่เป็นต่างชาติเข้ามาในไทย
ก็ต้องผ่าน อินเตอร์โพลหรือกระทรวงการต่างประเทศ
แสดงว่ากลุ่มที่จะก่อเหตุได้เนี่ยก็ต้องเป็นทั้ง ในไทยเองแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุ
อ๋อนี่ไม่บอกครับ
แสดงว่าผบ.มีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหน
อ๋อมีอยู่แล้วครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในประเทศ
ไม่บอก